คุณน่ะตัวแปลกมากเลยอ่ะคุณแบบเอาแขนขึ้นอ่ะ
เข้ามาสิ
คุณน่ะคุณเฟรม
เข้ามา ผมรอคุณอยู่
ครับนะผมเน็ต
ตอนนี้ผมอยู่ใน
เฟซ มาแล้วผมกระโดด
Roblox map อะไรสักอย่าง โอ้ เข้ามาแล้ว
กระโดด
เอ้ยทำไมชื่อมันแปลกจังเลยเนี่ย
วัด
ตามมาเดี๋ยวผมจะพาไปเล่น เอ้ย ไม่ใช่ดีกว่า
เล่นเลย ยอมรับแล้ว
โอเค ตามผมมา เอ้ยเดี๋ยวขออธิบายก่อน
เฮ้ยดา
เกมนี้เราต้องอยู่ในรถไฟ ห้ามให้เชือกมันตึงเกินไปไม่งั้นเชือกขาดแล้วเราก็แพ้เลย โอเคนะ ไป มามาทางนี้ทางนี้
เอ้ยคุณจะพาผมไปไหนอ๋อด่านนี้เคยเล่นแล้ว
เอ้ยอย่าอย่าไปคนละทางมานี่มานี่ มานี่มานี่ไปไหนไปไหนมานี่มานี่มานี่
เราอยู่
เดี๋ยวเชือกขาด กลับมา
ไป ไปเลยมันบังคับยากอ่ะ
กลับมาเร็ว
บังคับยากอ่ะโอ้ย
ไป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  เอ้ยหัวจักจอก
โอ้ย
ไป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 
โอ้ย
ไปไปมาเร็วมาเร็วเร็ว
ไปแล้ว อีกไปก่อนเลยไป
โอ้ยโอ้ย มามามา เอ้ยโชว์ไปได้อยู่มาเร็วมาเร็วเร็ว ไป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 โอ้โหไปจับสู้ไปดูยี่ไปบอกไปจ้าเอ้ยเฮ้ยรอก่อนไอ้เอ้ยเอ็งอ่ะ
โอ้ยบังคับยากมาก
เอ็งห้ามโดนหนามถ้าโดนหนามแล้วเชือกมันจะขาด
คุณไปก่อนเลยเดี๋ยวผมช่วยเอง
โอเคให้ผมไปก่อนใช่ไหม
เออไปไปไปเลยโอ้ยบังคับ
โอ้ชาวไปอยากสู้ใช่ไหมอย่างงี้เยอะเยอะเยอะ โอ้โห โอ้โห
เฮ้ยมาเร็ว
มันขับได้ด้วยเนี่ย เอ้ยอย่าอย่าไปคนละทางสิไปด้านหน้า
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ย อะไรเนี่ย
แต่มันก็ขับให้มันดีๆหน่อย ขับดีๆ ไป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 มามามา โอ้ เอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งใจร้อนอย่าพึ่งมาเลย เอ็งอย่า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 เอ้ยแล้วไปไหนนั้น
อ๋อ แป๊บนะ เข้าใจแล้ว
ไม่อยากไปสีฟ้า
ก็สีแดงไม่สีอ๋อเองเองไปเหมือนคนนั้นไงเองไปอยู่ฝั่งนู้นสีแดงอ่ะแล้วเพื่อนอยู่ฝั่งสี
อ๋อโอเค สามสองหนึ่งไป เอ้า
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหตาย เอ๊ะ
ดื้อ
เออโอ้โหก็ก็โอ้โหโอ้โหเป็นไรเนี่ยโอ้ตาย เออจะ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 โอ้ เออโอ้ยโอ้ยหยัด
โอ้ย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 
มามาเอ้ยอย่าโชว์โถมันโดนแล้ว คุณ ตายแน่ละ หัวร้อน
โอ้ยอายุเปิด
ไปเล่นแบบอื่นไหม
เปลี่ยนเจ เปลี่ยนเจผมออกแล้ว
อะไรโอเค
เองขอก็ได้ เอ้า
มาเร็ว
ไม่เองเป็นสีฟ้า เองเอาด่านนี้ก่อน
ค่ะค่ะค่ะ ไงพึ่งเอ้ยไงต่อเออทำไมภาพมันดูตลกจังเลยอ่ะเขาขี้เกียจวาดเหรออ้าว
เอา
จับผมทำไม
คุณจะไปเอง
อ๋อโอเค
แดงอ่ะ
โอ้คุณต้องโยนผมโยนโยน
โยนก่อน
โอ้ย เออ โอ้ teleport เพื่อน มา
คุณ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 เอาผมก่อนดิ
โอ้ย
กดผมก่อน
เอาผมต้องเอาคุณเหรอ อ๋อใช่นี่บันไดสีฟ้า
เอออย่าง ก็พาคุณไป
อาจืบอาจืบอาจืบ โอ้นี่ของคุณสีแดง
เองทำแบบนั้นเลย
โอ้สิบละ <laughs> เวลาทรมานเพื่อน
สิบลายสิบลาย
เอาหัวไถ อ่า
เองโยนแล้ว
โยนนะตรงเนี้ย
เออกดเลย
อย่า ถึงไหมน่ะโอเคถึง
มาผม ผมยกคุณสิ
อ่าอ่าโอเคโอเคโอเค
โอ้
ไปตรงนั้นไปตรงนั้นโอ้โห มาแล้วน่าอืมอืม
แล้วตรงเนี้ยตรง
อืมอืมอืม
มันเสียวแค่นิดเดียวเองอ่ะ
อืมอืม อืม อืมอืม เมื่อกี้ผมพูดไม่ได้
เรา
ว่าเราอยู่ที่ไหนเนี่ย
ไปต่อเรากลับมาที่เดิมไง
โอ้เกมนี้ง่ายแฮะ ไป โอ้ค่ะ ขึ้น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  ไปตรงนั้นแหละเหยียบโอเคเยี่ยมมากอย่าเพิ่งนะเหยียบสีเขียวเออเหยียบสีม่วงเหยียบสีม่วง เออเหยียบสีเขียวเหยียบสีเขียว โอเคเยี่ยมมาก
มาเร็ว
ผมว่าคุณมา อี
จริงๆคุณโยนคุณ
ต้องผมต้องจับคุณ
คุณอุ้มผม
เออ
ใช่
เออ เหยียบเออเออเออ
แล้วคุณก็โยนผมใส่เข้าไปในน้ำ
เข้าไป อ้าว
โอ้คุณเฟย
เออ
โยนเข้าไปเลย
เยอะเลยเหรอ
เออ
โอเค
เออ
อ่ะกดปุ่ม ไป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 โอ้ยจะไปจี้จะไปโอ้ยไป
เองรีบไป มาเร็ว
เฮ้ย อ้าว
รอผม
เพื่อนผมยังไม่อ๋อนี่ไงมาแล้วไปด่านต่อไป
คุณโยนผม
อี
โอเค
จบ โอเคกดปุ่มแล้วเมื่อกี้ผมพูดอะไรเนี่ย มา
คุณไปเร็ว
มา มาโอ้อาโจ้ปะเจ๊เอวรู้ต่อ
ต่อไป
ทำไงอ่ะมานี่มาทางนี้
งั้นคุณงั้นงั้น เดี๋ยวผมพาไปดีกว่า
โอเคกดปุ่มแล้ว อ้าว โยนผมไป โยน ว้า ไปสิ กดปุ่ม พาผมวับ ไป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 โอ้
ตอนนี้ผมขออุ้มคุณ
โอเคไปทางโน้นอ้า คุณทำอย่างนี้ทำไม
เย็ดเย็ด
ทำอย่างนี้ทำไม
แป๊บนึงนะ
เพื่อ ผมต้องไปฝั่งโน้น
เอ้ยยังไง
เข้าใจไหม เออคุณอย่าโยนผมอย่า
บอกยังไงอ่ะ
เออ เออ คุณจะถือผมทำไม เอาเกิดอะไรขึ้น
เอา
เออทำท่าอะไรเนี่ย ว้า จมดิน ไปกัน หัวเราะอะไรขนาดนั้น วิ่โอ้ค้าง เอาไม่กดสิ โอ้ กด
ผมกด อ่ะคุณกด
มามามา
เร็ววับ
โอ้โอ้โอ้มิกกี้เมาส์ อ้าวโคตรบอก เอ้ยคุณอย่าโดนสีแดงนะ ผมกดแล้ว
เออผมไปละ
ไปกดได้ไปกดระวังระวัง
เดี๋ยว
เฮ้ยระวังโดน ไปไปไป อย่าอย่ารีบเกิน โอ้ไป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 
มาเร็ว
ไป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 โจไปดิมาแล้ว เฮ้ยมาเร็วมาเร็วมาเร็วเวลาจะหมดแล้วมาเร็วเดี๋ยวจะพี่จับผมจับผมพาผมขึ้นไป
โอ้ยแป๊บ
โอ้โหหัวจมดิน
โอ้ยหัวคุณแบบ หัวแบบ
เข้าเข้าเย้เฮ
วิ่งผิด
จะเล่นถึง
ไป
ด่านไหนอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ใช่ใช่ โยนผมไปเลยเอือกระโดด ถึงแล้วถึงแล้วไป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 รีบรีบรีบเอา
คุณ
นึกว่ามีเวลา เอามีนี่หว่า
อ้าว
เออ
ตุย
มานะผมเอาคุณโยนไปบ้างดีกว่า
เอาใหม่เอาใหม่
เย้ไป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 
แป๊บอุ้ย
คุณไม่ต้องมาก็ได้นะที่จริงอะ ว่ามันมีที่ teleport กดโอเคมาเร็ว
เดี๋ยวผมเออผมอุ้มคุณเอ้ยไม่ใช่
ไม่ทันแล้ว
คุณนั้นนิสัยไม่ดี
โหแล้วไปยังไงอ่ะ
เอา
อย่างเงี้ยเหรอ
เห็นไหมผม ผมบอกแล้วนะผมอุ้มคุณเอง
ไม่เป็นไร เรื่องแค่นี้เอง
แล้วแค่นี้เองเหรอ
ทำไมเสียงคุณแบบไม่แตกโคตรเลย
เออคุณ
ต้องโยนคุณไปไหน
คุณอย่าโยนผมนะ
อ่าโยนโยนโยนแล้วกัน
ทางไหนก็ได้อ่ะเออคุณไป
แล้วกดนี้ นี่ได้ละอ่ะคุณคุณหยิบผมอ่ะ
เออ
ไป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  เอาค้าง
เอ้ย โอ
ไปไปไป้ไป
เสียแค่นิดเดียวก็คือว่า ฉันจะ
มาแล
ตรง้นี้เนาะ
ว เดี๋ยวผมไป
โยน
เอื้อไม่ถึงอ่ะคุณกดว้าผมไปกดว้าผม แล้วผมลองโยนคุณมั่ง อย่า โดนโดนโดน ไปต่อ
เร็วเร็ว ตรงเร็ว เอา
โอ้โหมาแล้วเอ้ยแล้วไปไหนน่ะเออ โอ้ยหยิบคุณเอง อาจีบอาจารย์อาจีบโอเค
Two thousand years later.
โอ้มันด่าอะไรเนี่ย โอ้
ผม
<laughs> ถูหน้า
ส ปริงนะครับ
โหตรงนี้มันจะไปถึงไหมเนี่ย เราโยนดูไปแล้วกันนะ
ต้องโยนเรา
อย่า ไปไหนนั่น โอเค ผมต้องใช้คุณอีกแล้ว
เราอุ้มเอง เฮ้ยเราอุ้มเอง
อ้าวเหรอ
เฟมอ๋อ เอาไม่ถูกไม่เออใช่ใช่
โอ้ ช่วยผมด้วยผมตี อ่ะคุณหยิบผมโอเค กลับไปเลย
แต่มาโอ้เน็ตค้างเน็ตแหลกนะครับ
โอ้
แล้วโยนผมโยนผม
ว้าวแล้วทำไมเราไปพร้อมกันนะ
เอ้า เฮ้ย
โอ้โหเจ๋งเลยไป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  ไปไปไปต่อไปต่ออย่าตกนะอย่าตกอย่าตก ไปไปเอาผมอ้าว
เน็ตมันแหลกอ่ะโอ้โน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 
คุณใช้อะไรเล่นเนี่ยมือถือได้ไหมใช้มือถือเล่นเหรอ
ใช่ผมไม่ค่อยถนัดอ่ะ
ก็ว่าทำไมแหลก ไปไปไป
โอ้ย เนี่ยผมส่วนมากผมก็ถนัดในคอม
กระโดดกระโดด มาตรงนี้ เออโอ้โหระวังตัวระวังตัวเออนั่นแหละ
อุ้ยเด็กเออเด็กเออเด็กเออ
ไปได้ไงเนี่ยเออ
ไปไปครับไปไป
โอเคคราวนี้ห้ามพลาดนะ
เร็วเลย
ห้ามพลาดห้ามพลาดห้ามพลาดเออโอ้ย
เอ้า
เป็นสีแดงเป็นสีแดง
ได้ได้ได้
ผมขอ request คุณไป หรือเป็นสีแดงหรือเปล่าเนี่ยโอเคผมเป็นสีแดงผมกดพีดิก
เอ้ยเอาไหม โอเค เฮ้ยใช่
หาผมไปหวังว่าคุณจะไม่พลาดเอาไปง่ายๆอันตรายนี่นะ
เย่เย่โอ้ยซูเปอร์แมน
เออคุณ หัวเราะอะไรนักหนา
ผมไม่เคยเล่น obby ครับไม่เคยเล่น obby เอ้าแล้วมันไม่กด
อ๋อก็อ๋อก็เพราะมันเผลอยาพลาดอีกนะรอบนี้ไม่งั้นผมจะไม่เล่นแล้วเข้าใจไหม นะถ้าพลาด ไม่เล่นแล้วโอเคนะ ไม่เล่นแล้วแหละ
โอเคไม่เล่น
<laughs>